ทอดมันไข่เจียวดูไม่น่ายากน่าจะพอทำได้ครูต้องลุกเป็นไฟ
แม่ ซอยไม่เห็นได้เลย
คือไงอะแม่งเป็นก้อนกว่าเดิมอีกอะ ได้ลาหยุดพักร้อนแต่ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าไปไหนไม่ได้ฮะ เศร้าสัตว์เลยก็คือนะวันนี้เราจะทำเมนู ทอดมันไข่เจียว ดูตามสูตรแล้วมันก็ ดูไม่น่ายากน่า จะพอทำได้ แล้วคนที่ทำอาหารไม่เป็น เดี๋ยวจะไปทำตามนี้กันแต่ว่า เขาไม่บอกวิธีทำอาจารย์อะแต่ว่าเดี๋ยวให้แม่ทำให้แล้วกัน
แม่ ซอยไม่เห็นได้เลย ทำไมมันแบบเป็นอันใหญ่ๆอ่ะ
เอามามา แล้วลูกทำไมอย่างนี้อ่ะ
หลังจากที่เราใช้เวลาเตรียม ingredient อย่างยาวนานซึ่ง นอกจากถั่วฝักยาวเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเองเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำตามสูตรแหละดูน่าจะง่ายขึ้นแล้วนะ น่าจะรอดแล้วมั้งอันนี้คือเซตกล้องของเรา ไฟ ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ แหวะ ingredient ต่างๆ เขาบอกว่าให้ตีให้เข้ากัน คือแบบมันจะเข้ากันยังไงอ่ะคือมันต้องบี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ ทำไมไม่ใช้ส้อมอ่ะ ต้องละลายหายไปใน ไข่หมดเลยไหม มันก้อนน่ะ คือไงอ่ะแม่งเป็นก้อนกว่าเดิมอีกอ่ะ อะไรวะเนี่ย หน้าตาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะไปทอดกันแล้ว
กระเด็น
ในที่สุดมันก็เสร็จ หน้าตาดูใช้ได้นะ แต่ว่าจะกินได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะต้องภาวนาเอานะ ไว้เจอกันในโอกาสถัดไป แต่ว่าอยากเจอกันนอกบ้านมากกว่านะ ไม่อยากจะอยู่ในบ้านแล้วเบื่อ